ตลาดไทนี่เรียกว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเอางี้แล้วกัน นี่400 บาท 10 โล จริงเหรอให้กินเลยเหรอ ยายปอกทุเรียนให้กิน แทบไม่มีเม็ดอะ3 พวง 450 นี่ช็อกเลย แมวอาหารป่า แค่กลิ่นในครัวก็รู้แล้วว่าอร่อย
อร่อยมาก
ทีเด็ดมันอยู่ตรงเครื่องในนี่แหละ โห อ้วนมากบ้าวะเนี่ยไอ้อ้วน
เมนูเบิ้ลข้าวจริงๆอะ
ฮะ